สวัสดีค่ะ นี่ก็ช่องตุ่มไพรินทร์นะคะ วันนี้เราก็เข้ามาให้น้ำพุ่งสวนหม่อนค่ะ นี่เป็นระบบน้ำพุ่งของสวนหม่อนหนุ่มน้อย อันนี้ก็เป็นระบบแผงโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำพุ่ง ของเราก็ แรงดันของเราตอนนี้เราใช้ที่หกล่อง แล้วก็ใช้ submerse สี่เออสามแรง สองนิ้วดันออกมานะคะ แต่ว่าท่อเมนเป็นสองนิ้วครึ่ง การให้น้ำพุ่งอย่างนี้ทำให้ร่องฉ่ำ เอ่อ ฉ่ำ ฉ่ำลึกฉ่ำนาน เราของเราก็จะปล่อยไว้ที่กันที่เกือบครึ่งค่อนวันก็ดูความชุ่มของ ของดินนะคะ เอาให้ฉ่ำไปเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้ง นี่ขนาดเช้าเช้าอันนี้อันนี้จะเป็นสายน้ำพุ่งแบบไม่มีตะเข็บค่ะ นี่มันจะพุ่งกว้าง ความยาวของน้ำพุ่งก็ประมาณเกือบห้าสิบเมตร บางเส้นก็สามสิบเมตร ค่ะ นี่ถ้าว่าช่วง ช่วงแดดเอ่อ สายๆหรือว่าช่วงเที่ยงๆนี่จะพุ่งจัดแรงกว่านี้ตามกำลังแสง นี่ก็ถือว่าดีได้ระดับหนึ่ง ก็ฝาก ติดตามช่องตุ่มไพรินด้วยนะคะ ก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงไหมอยู่จังหวัดลพบุรี อ่าเป็นวิธีการดูแลสวนหม่อนช่วงหน้าแล้งของเรา